สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วงครึ่งหลังของสัปดาห์นี้นะคะ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนนั้นจะมีฝนลดลงแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ บริเวณที่อยู่ต่ำกว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนบน และก็ภาคอีสานตอนบนลงมานะคะ จนกระทั่งถึงบริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทย ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักขึ้นได้บางแห่งค่ะ โดยสาเหตุที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนมีฝนลดน้อยลงนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งมีลักษณะอากาศแห้งได้แผ่ปกคลุมลงมาทำให้พื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนของไทยนั้นจะมีฝนลดน้อยลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ ในบริเวณตั้งแต่พื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็ที่บริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะ โดยฝนที่ตกหนักนั้นจะเกิดจากกระแสลมสองตัวก็คือลมตะวันออกนะคะที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน กับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยค่ะ ระยะนี้ขอให้ผู้ที่อยู่ในจุดที่เกิดฝนตกหนักระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในบริเวณพื้นที่ลุ่มค่ะ ในส่วนของทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ช่วงนี้ยังมีคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรง คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทย ก็จะมีคลื่นลมเบากว่านะคะ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันไว้ด้วยค่ะ และช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง เจ็ด วันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค เกษตรกรควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา นอกจากนี้เกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมขังหากระดับน้ำลดลงแล้วก็ควรรีบฟื้นฟู นอกจากนี้เกษตรกรซึ่งถูกน้ำท่วมขังหากระดับน้ำลดลงแล้วก็ควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค เกษตรกรควรระวังป้องกันการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะเป็นเวลานาน ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระยะนี้เกษตรกรควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายจากสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยควรดูแลระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระยะนี้จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สำหรับบางพื้นที่ซึ่งมีน้ำท่วมขังควรระวังการระบาดของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา และหลังน้ำลดลงแล้วควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติ หากน้ำท่วมขังนานอาจจะทำให้รากพืชเน่าต้นพืชตายได้ เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำก็ควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกเพื่อป้องกันน้ำแยกชั้นค่ะ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ระยะนี้ฝนที่ตกติดต่อกันทำให้ดินและอากาศมีความชื้นสูง เกษตรกรควรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ส่วนเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อเลี้ยงควรเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตก เพื่อป้องกันน้ำแยกชั้นและเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ